ในชีวิตเคยโดนหลอกอะไรกันบ้าง หนึ่ง โดนผู้ชายหลอก
ไม่รักกันทำไมไม่บอกวะ
สอง โดนมิจฉาชีพหลอก
พบเห็นแล้วค่ะวิชาชีพ
สาม โดนแม่ค้าหลอก
ส้มตำอร่อยจังเลยจ้า
อุ้ยแม่ค้า ขอส้มตำพริกเม็ดเดียวเอาไม่เผ็ด
ได้ค่ะ
รอกินเลย
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะอุ้ยไม่เผ็ดแน่นะ พริกเม็ดเดียวแน่นะ โอ๊ยเผ็ด เผ็ดมาก โดนแม่ค้าหลอก
สี่ โดนแมลงสาบปลอมหลอก ห้า โดนหวยหลอก
โอ้ยไม่ถูกอีกแล้วหวยหลอกอีกแล้วนี่
โอ้ไม่เป็นไรพี่น้อยงวดหน้าให้เอาใหม่งวดหน้าให้เอาใหม่
โอ้ยไม่ถูก
เอ๊ะ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่หลอก
ฮะ นี่ไง bondijelly มีประโยชน์ อร่อยจริงไม่มีหลอก เย้